ผมก็ รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ ตื้นตันบางครั้งผมก็ แอบหลั่งน้ำตาด้วยความปิตินะครับไม่ได้โศกเศร้าเสียใจนะ คือซาบซึ้ง ในความรักของพ่อครูที่มีต่อลูกหลาน ทุกท่าน นี่เป็นความรู้สึกที่แท้จริงที่มันเกิดอยู่ภายในผมนะครับ และผมไม่สามารถที่จะบอกใครได้เลยจริงๆแต่ก็มีครั้งนี้แหละครับที่ได้เปิดเผยเป็นครั้งแรก และก็ ผม ก็มีความปลื้มปิติอยู่ข้างในครับที่ได้มีโอกาสเปิดเผยความรู้สึกนี้ต่อ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผมเองก็ เคยคิด ประมวลอยากจะขึ้นเวทีแล้วก็กล่าวเรื่องนี้ ต่อทุกๆท่านนะครับแต่ มันไม่ใช่ธรรมชาติมันก็เลยทำให้ผม ยังไม่กล้าที่จะแสดงตัวเพราะว่าผม เหนียมอายมากที่สุดเลยคือหากผมปฏิบัติไม่ได้จริงๆแล้วผมมาพูด มันก็จะเป็นความผิดของผมครับ คือทุกวันนี้ผมพยายาม อย่างยิ่งเลยที่จะ ทำงานเป็นกสิณครับแล้วก็พยายามที่จะ อยู่ ให้ได้ ในสภาพทุกสภาวะ พ่อท่านกรุณาเมตตาตั้งชื่อให้ผมคือ ทำทน ก็เหมือนเป็นการเตือนสติผมเหมือนกันว่า นายนิกร เอาจริงสักทีชีวิตนี้เหลือไม่มากแล้วนะ เธอเกิดมา55 ปีแล้วเอาจริงสักที ผมเองจึงรู้สึก กับตัวเองนะครับว่าโอ้โหพ่อมีความรักความเมตตา นะ แม้จะไม่เคยพูดกับพ่อสักครั้งหนึ่งผมก็ยังปิตินะครับว่า พ่อก็ยังฝากความระลึกรู้สึกมาถึงผมได้ว่า นายทำทน นายนิกรตกตึกตายไปแล้วนะเหลือแต่นายทำทนเท่านั้น ผม รักและเทิดทูนบูชาพ่อ สูงสุดเหนือสิ่งใด ครับผมเจริญธรรมสำนึกดีครับทุกท่าน